สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกับลูกค้านะคะ พี่อยู่โคราชมาเจอกับเราครั้งที่สองพี่สักลายมือไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะแล้วตามความรู้สึกของพี่เลย
มันเปลี่ยนไปเลยครับ จากต้นปีนอนอยู่บ้านไม่มีงานเลย งานรับเหมาก่อสร้าง พอสักไปได้ประมาณ พอสักไปก็ได้เลยเนาะสักไปงานก็มาเลยครับ เริ่มต้นที่700,000กว่าบาทเนาะของพี่วาสนา700,000กว่าบาท แล้วก็คราวนี้ไองานตามมาอีก2 ล้านกว่าบาท ถึงสิ้นปี ผมก็รู้สึกศรัทธาครับเนี่ยผมก็เลยมาเพิ่มนะครับ
อือหือ
เพราะกล่าวว่าปีนี้จะต้องปังปังกว่าเดิม
โอ้แสดงว่าตอนก่อนมานี่ก็เครียดเหมือนกันนะ
ปกติไม่เชื่อ
เครียดครับ เครียดเครียด
เครียด
ก่อนมาเชื่อไหมผมอ่ะพูดตรงๆนะไม่ปิดบังผมขายเครื่องไม้เครื่องมือช่างหมดเกลี้ยงเลยนะ
เอาเหรอ
ขายหมดรถไป2 คัน
อ๋อ
หมดเครื่องไม้เครื่องมือหมดเลย แล้วก็ไม่มีงานมาตั้งแต่โอ้แต่พอแฟนบอก ลองทีเธอนี้ก็เลย
แล้วใครชวนใครคะเนี่ย
แฟนครับ หาในค้นหาใน
เจอในเพจ
เน็ตเจอ
อืม
เอาเพื่อความสบายใจของเขาก็เลยทำ
ลองดูเนาะ
ครับ ก็เลยเชื่อเลยครับว่า
เนี่ยค่ะ
มันก็ต้องเชื่อเนาะ
อือหือ
เพราะว่า
ได้งานใหญ่ๆมา
พอทำไปแล้วมันดีงานใหญ่ คือถูกใจอ่ะ
ถูกใจนะ
ถูกใจ
รอบแรกพี่เขาสักกะปาในรถที่เดอะมอลล์บางแคค่ะรอบนี้มาเจอกันที่ราชบุรีตั้งใจมาเพิ่มเลยนะคะ
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะก็ขอให้พี่ได้งานใหญ่ๆงานดีๆออเดอร์ดีๆลูกค้าชั้นดีด้วยนะคะขอให้มีลูกค้าชั้นดีเราจะได้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะแล้วเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกขอให้รวยๆนะคะสวัสดีค่ะ